อีกองค์หนึ่งก็พระมหากเถระ พรรษาเดียวเป็นพระอรหันต์ที่เก่งด้วยฤทธิ์ก็ไปเจอกับจิตตคหบดีที่นิมนต์ไปฉันที่บ้าน จิตตคหบดีดังกล่าวนั้นก็เป็นอนาคามี ท่านมักจะแสดงธรรมให้พระสงฆ์องค์เจ้าฟัง จนเข้าใจมีปัญหาท่านสอน พอนิมนต์พระไปฉันที่บ้าน ท่านก็จะนิมนต์พระแสดงธรรม หรือมิเช่นนั้นท่านก็สนทนาธรรม เป็นการแสดงธรรมแบบปุจฉา ช่วยกันให้คนเข้าใจธรรมะ แต่วันนั้นเดินออกมาจากบ้านมันแดดหน้าร้อนมันร้อนมาก พระแก่แก่พระเถระทั้งหลาย เหงื่อไหลโทรม พูดออกมาว่า แม้มันร้อนเหมือนจะเปื่อยจะยุ่ยออกมาเลย เนื้อหนังจะไม่เกียมจะเปื่อยออกมา ท่านมหากะเดินตามหลังก็บอกว่า ถ้าเมฆก้อนใหญ่ถูกลมพัดมาแล้ว มาครึ้มอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีลมอ่อนพัดมา ฝนเม็ดห่างๆตกลงมาจะดีไหมครับ พระผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้ยดีสิท่านถ้าเป็นอย่างนั้น ท่านก็จัดการบันดาลอิทธาภิสังขารทันทีเลย เดินตามหลังบันดาลอิทธาภิสังขารด้วยฤทธิ์ของท่าน ทำให้เมฆครึ้มมาบดบังแสงตะวันที่แผดกล้า แล้วก็สายลมอ่อนๆพัดโชยมา ฝนเม็ดห่างๆตกลงมาท่านก็บอกว่าขนาดนี้พอไหมครับ พระผู้หลักผู้ใหญ่ เออเออ พอพอดีแล้ว ส่วนจิตตคหบดีที่ถือห่อตามหลังสงฆ์ก็เกิดความขนลุกสู้ซ่า แม้ไม่เคยเห็น แม้ท่านนี้เก่งจริงเลย พอกลับไปถึงวัดก็ตามไปส่งถึงกุฏิ ถามท่านว่าบวชมานานหรือยังพรรษาเดียว พรรษาเดียวท่านเก่งขนาดนี้ ท่านได้ทำบันดาลอิทธาภิสังขาร ผมได้บูชาแล้ว ผมได้อัศจรรย์ อยากจะเห็นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สามารถทำให้เห็นอีกไหม ท่านก็บอกว่าไปเอาหญ้าแห้งๆมาสิ เอามาปูนอกชาน แล้วเอาผ้าขาวปูทับ แล้วท่านก็เข้าไปในกุฏิ ปิดประตูลั่นดานลงทั้งหมด แล้วท่านก็นั่งเพ่งเตโชกสิณ ไฟแลบออกมาตามช่องของฝา ออกมาไม่หญ้าแห้งๆ ลุกพรึบขึ้น แต่ไม่ไม่ผ้าขาว เพียงแค่นั้น จิตตคหบดี ขนพองสยองเกล้า ขนลุกขนพอง แล้วก็ถามว่า พอหรือยัง พอแล้ว ท่านก็เกิดความเลื่อมใส เข้าไปกราบด้วยความสนิทใจ เลื่อมใสมากว่ามีฤทธิ์มีเดชมาก ถามว่าบวชมานานหรือยัง พรรษาเดียว เกิดความเลื่อมใส ก็ขอถวายวัดมัชฌิกาสน อัมพาตกวันให้ ขอถวายให้เลย ลืมหมดเลยพระสงฆ์องค์เจ้า องค์ใหญ่ๆ ท่านก็อนุโมทนา ในคืนนั้นท่านก็เก็บบาตรเก็บจีวร เก็บบริขารของท่านออกจากมัชฌิกาสน อัมพาตกวัน หายเงียบไม่ปรากฏโฉมหน้าอีกเลยในพระไตรปิฎก แสดงให้เห็นว่าในสมัยพุทธกาลโน้น พระอรหันต์จริงๆ ท่านไม่ต้องการให้มาติดท่านดอก กลัวว่าเมื่อมาติดกับท่าน แล้วก็ปิดความเลื่อมใสในพระสงฆ์ทั้งหลายต่อไป